อย่ารอช้ามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ กับหนุ่มพีพีกฤษฏ์นั่นเองค่ะ ที่ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกเลย หลังจากที่ทาง GDH นะคะดันให้เจฟซาเตอร์เนี่ยมาเล่นภาพยนตร์แทนค่ะ แฟนๆอดเสียดายไม่ได้นะคะ หลัง GDH แจ้งระงับการถ่ายทำโปรเจกต์ D ไปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่มีทั้งพีพีกฤษฏ์แล้วก็อิงฟ้าเนี่ยแสดงด้วยกัน จนล่าสุดทางค่ายได้แจ้งเปลี่ยนตัวนักแสดงเป็นเจฟซาเตอร์มาแทนนะคะ ซึ่งทางตัวพีพีเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร แล้วก็เข้าใจทุกฝ่ายว่าอยากให้งานเนี่ยออกมาดีที่สุดค่ะ
ก็รับรู้พร้อมๆกับพี่ๆทุกคนเลยครับผมอาจจะรู้ก่อนหน้าแค่วันเดียวครับเพราะว่าทาง GDH ก็ได้มีการส่งข้อความที่จะโพสต์มาให้ทางทีมดูครับผมว่าเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรติดหรือเปล่าเราก็บอกว่าอ๋อโอเคครับรับทราบไม่เป็นไรทุกคนคงอยากให้ผลงานตรงนี้ออกมาได้อย่างดีที่สุดพี่ว่าพี่ก็เข้าใจทุกๆฝ่ายขอให้โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีสำหรับทุกๆคนละกันครับ